รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดไม่จำกัดระยะทางเลยทีเดียวให้ถึง สิบ ปีทีเดียวเลยนะครับยางที่ให้มานะครับตรงนี้ก็เป็นยางปลายปี ยี่สิบสี่ เลยใครหาอยู่รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง C สามห้าศูนย์ E นะครับปี ยี่สิบสาม Facelift นะครับ AMG นะครับผมขายราคาเพียง สำหรับท่านใดกำลังหารถอยู่นะครับรถประหยัดรถยุโรปทางนี้เลยครับแม่เจ้าข้างหลังผมนะครับ Benz C สามห้าศูนย์ E คันนี้เป็นอะไรกันไม่ได้เลยรถ plug-in hybrid คันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี ยี่สิบสาม นะครับ facelift แล้วนะครับ AMG นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากลูกค้าท่านใดหาอยู่ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับรถวิ่งแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้า warranty ยังไม่หมดนะครับ warranty และประกันคุณภาพจากศูนย์เบนซ์นะครับหมดปี ยี่สิบหก นะครับลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดไม่จำกัดระยะทางเลยทีเดียวให้ถึง สิบ ปีทีเดียวเลยนะครับคันนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากสวยด้วยแรงด้วยประหยัดด้วยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับอ่ะคันนี้นะครับโดยรวมนะครับก็สวยงามนะครับยางที่ให้มานะครับตรงนี้ก็เป็นยางปลายปี ยี่สิบสี่ เลยลูกค้าซื้อไปใช้ยาวๆดอกยังเหลือหนาๆอยู่นะครับรถทางเรารับประกันโครงสร้างตัวถังนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับแล้วก็รถรับประกันไมล์แท้แน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าสบายใจได้เลยเรามีการตรวจรับรองนะครับจากบริษัทภายนอกนะครับจากบริษัท One Two Inspection นะครับตรวจคุณภาพรถให้ลูกค้ามั่นใจไปอีกอ่านะครับตัวนี้มาดูภายในผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่แพ้ป้ายแดงเลยครับลูกค้าภายในสวยงามมากนะครับดูนะฮะแทบจะไม่มีรอยเล็บเลยนะครับเบาะไม่มียับนะครับภายในสะอาดลูกค้าเก่าใช้ได้ดีมากเลยนะครับดูแลรักษารถดีมากนะครับจอตัวนี้ใช้งานได้นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะครับตัวนี้ facelift นะครับเบาะเป็นสีแดงด้วยนะครับ AMG นะครับฟังก์ชันทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดนะครับสวยงามนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นสามก้านด้วยสวยงามนะครับฟังก์ชันครบๆเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าและสวยงามจริงๆนะครับฝาท้ายตัวนี้ก็อยากเป็นไฟท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็น kick sensor นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนอ่านี่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างยังมีให้ครบนะครับอ่าเดิมๆมายังไงเราจัดสภาพให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับคันนี้ กับเจ้าคันนี้นะครับ C สามห้าศูนย์ E คันนี้นะครับกระจกหลังคานะครับเป็นเป็นหลังคากระจกด้วยนะครับเปิดสลูปได้นะครับสวยงามนะฮะพวงมาลัยอ่าสวยงามเลยทีเดียวดูลูกค้า พวงมาลัยสามก้านสปอร์ตสปอร์ตตามสไตล์ AMG เลยนะครับฟังก์ชันทุกอย่างครบครันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พวงมาลัย สภาพรถใหม่มากนะครับไม่มีรอยแม้กระทั่งเล็บเลยนะฮะสวยจริงๆใครหาอยู่รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับมาเลยลูกค้านะครับหาอยู่มาเอามาเอาไปจริงๆคันนี้สวยจริงๆผมบอกเลยผมเจอมาหลายคันแล้วนะแต่คันนี้ผมว่าอันนี้จริงๆนะครับอ่ะกับคันนี้นะครับ C สามห้าศูนย์ E นะครับปี ยี่สิบสาม Facelift นะครับ AMG นะครับผมขายราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับลูกค้าไม่แพงเลยทีเดียวกับคันนี้นะครับ warranty ก็ยังเหลืออยู่นะครับรถไมล์ หกหมื่น โลเข้าศูนย์ตลอดนะครับลูกค้าไว้ใจได้นะครับเราสามารถ เช็ค ประวัติการเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับ สอบถามเพิ่มเติมมาที่แอดมินเพจเราได้เลยนะครับ กับโยรัชดานะครับ วันนี้นะครับหนึ่งก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีรถอะไรมานำเสนอให้ลูกค้าติดตามได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ